มาก็ไม่มีอะไรมากช่วงนี้เราก็ออกมาใช้ชีวิตกันตอนเย็นนะคะเพราะตอนกลางวันร้อนไม่ไหว แล้วเราก็มารับแว่นที่เราตัดเอาไว้เมื่อวานนี้นะคะ รวดเร็วทันใจมาก หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาซื้อผลไม้กันนะช่วงนี้เราก็ติดกินพีชมากเลยอะเธอคือพีชมันฉ่ำมากแล้วแตงโมก็คือใหญ่อะไรโพดโพขนาดนั้นนะแฟนก็ซื้อพีชให้จุกๆเลยนะคะ แล้วระหว่างทางเราเดินมาเจอร้านอาหารไทยบุฟเฟ่ต์เราก็คิดว่าเออหมูกระทะหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะคะ มีภาษาไทยซะดีดีเลยแต่เหมือนปิ้งย่างเกาหลีซะมากกว่า เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเดินที่ถนนอันนี้นะคะจำชื่อถนนไม่ได้นะ เดินหลายรอบแล้วก็จำไม่ได้สักที แล้วก็มาคิดกันว่าโอเคตอนเย็นจะกินอะไร สรุปก็ได้กินเป็นบาร์บีคิวจีนนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลย I love นะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็พากันเดินย่อยในการที่ไปเจอร้านลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ซื้อขูดกันนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้อะไรเลย เสร็จแล้วก็ไปเจออาจุมมากำลังเต้นแอโรบิกกันแฟนก็บอกว่าเต้นไหมเต้นไหมแล้วก็โอเคเต้นก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านนะคะ สวยงามก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันจนจบค่ะ